สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เยนี่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำ ผัดวุ้นเส้นกับหน่อไม้แล้วก็ใส่ไข่นะคะ วันนี้ก็อากาศก็ไม่ดีนะคะเพื่อนๆหิมะก็ยังตกอยู่นะคะ หลังจากคลิปที่ถ่ายไปเมื่อวานเนาะก็ยังมีหิมะตกอีกนะคะ ที่แรกก็ว่าจะไปซื้อกับข้าวนะคะแต่ว่า มันไปไม่ไหวนะคะต้องลุยหิมะไปก็เลย เป็นเมนูอัตคัดนะคะเรียกว่าเมนูอัตคัดหรือเปล่าคือเมนูที่ไม่มีอะไรจะกินแล้วนะคะ ก็ เครื่องปรุงนะคะมีหน่อไม้วุ้นเส้นนะคะมีไข่2ฟองนะคะแล้วก็ต้นหอม1ต้นนะคะเพื่อนๆ กระเทียมนะคะแล้วก็ หัวหอมแล้วก็มีพริกนะคะ เมนูอัตคัดนะคะของวันนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวบางทีอาจจะมีการเจียวไข่ขึ้นมานะคะเดี๋ยวดูก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีผงปรุงรส มันงาน้ำมันงานะคะอันนี้คือแล้วก็ น้ำมันหอยก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะเพื่อนๆเหลืออยู่นิดนึง ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันมะกอกนะคะมีแค่นี้เองนะคะเพื่อนๆ เครื่องปรุงไม่เยอะเลยนะคะมี เท่าที่เห็นนะคะ มาเริ่มลงมือทำกันเลยเนาะ จะใส่น้ำมันมะกอกลงไปนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเยอะนิดนึงนะคะ น้ำมันมะกอกนะคะ ใส่กระเทียมเจียวนะคะน้ำมันร้อนยัง หน่อไม้เย็นนี้ก็ต้มแล้วนะคะเพื่อนๆเป็นหน่อไม้ที่ว่าเขา เป็นกระป๋องมานะคะ ก็จะเป็นเส้นอย่างนี้นะคะเป็นลักษณะเส้นๆนะคะ เจียวกระเทียมนะคะเพื่อนๆ ใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะคะ กระเทียมหอมแล้วเราก็ใส่หน่อไม้ลงไปเลย ไฟแรงมาก เป็นหน่อไม้เส้นนะคะเพื่อนๆ เจนี่ต้มนะคะเอามาต้มก็ประมาณ30นาทีนะคะ ความจริงเขาก็ต้มมาแล้วแหละแต่ว่าเราต้มฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เย็นนี้ก็จะใส่ เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ นี่เป็นซีอิ๊วขาวนะคะเพื่อน น้ำมันหอยนะคะ เย็นนี้ทำกับข้าวแบบผัดแบบอะไรเย็นนี้จะไม่ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อน ใครชอบใส่ก็ใส่นะคะ คือเย็นนี้ไม่ชอบก็จะไม่ใส่นะคะเพื่อน ไม่ชอบใส่น้ำตาลในผัดนะคะ นี่คือเครื่องผงปรุงรสนะคะ ใส่เยอะก็จะเค็มเนาะ ผัดให้เข้ากันกับหน่อไม้นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปเลยวุ้นเส้นนะคะ ต้นหอมก็ติดลงไปด้วยก็ไม่เป็นไรนะคะ ผัดวุ้นเส้นนะคะ ให้เข้ากัน เอาหัวหอมนะคะใส่ลงไปเลยนะคะผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดหน่อไม้ วุ้นเส้นใส่ไข่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไปนะคะ2 ฟองนะคะ ใครมีเยอะอยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่ตามที่เราชอบเลยนะคะไข่ แต่เย็นนี้ใส่แค่2 ฟองนะคะเพื่อนๆ เรามีไม่เยอะนะคะเราก็ใส่เท่านี้นะคะ ก็ผัดให้เข้ากันนะคะ รสชาติใครชอบแบบไหนก็ปรุงตามที่เราชอบเลยนะคะเพื่อนๆชอบอะไรใส่อะไรก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ แล้วแต่เราชอบเนาะ ถ้าชอบจะใส่อะไรก็ใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆสูตรไม่ได้ตายตัวอะไรนะคะ ก็ผัดของเราก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆไม่มีอะไรมากมายเลยนะคะ พัดลมเปิดก่อน เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอให้มีแต่ความสุขนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเย็นนี้จะตักใส่จานนะคะ อันนี้เป็นเมนูอัตคัดนะคะเพื่อนๆไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายอะไรเลยนะคะง่ายๆมีแต่หน่อไม้กับวุ้นเส้นแล้วก็ไข่แค่นั้นเองนะคะ ว่าเราไปซื้อของไม่ได้นะคะวันนี้ถึงเอารถออกไปก็เอาไปไม่ได้มันเป็นวันอาทิตย์แล้วทีนี้ หิมะมันตกเยอะแล้วก็ยังไม่มี รถแทรกเตอร์ยังไม่มาตักหิมะนะคะเราก็เอารถออกจากโรงรถไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าจะเดินไปก็ต้องลุยหิมะซึ่งมันเหนื่อยนะคะเพื่อนๆเย็นนี้ก็จะไม่ไปนะคะวันนี้ จะ รอไปพรุ่งนี้นะคะไปซื้อกับข้าวนะคะ ก็มีอะไรก็กินไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูหิมะนะคะอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาไปดูหิมะสักนิดนึงนะคะ หิมะก็ตกปล่อยๆนะคะเพื่อนๆตกอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ จะเป็นเม็ดเล็กๆนะคะเพื่อนๆเต็มอีกแล้วนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ก็ตกเมื่อเช้าก็ตกเยอะนะคะตกแรงแต่ตอนนี้ก็ยังปล่อยๆอยู่นะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนสุดท้ายจะใส่น้ำมันงาลงไปนะคะเพื่อนๆ โรยลงไปนิดหน่อยนะคะเพื่อความอร่อยนะคะจะได้หอมๆนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำมันงาลงไปนะคะแต่ถ้าผัดใส่กุ้งจะอร่อยกว่านี้อีกนะคะเพื่อนๆมาตักใส่จานค่ะ